ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Jai jai notgamer กับเกม Speed Drifter นะครับผม เอ่อผมก็จะบอกว่า ตอนเนี้ย คือผมกลับมาเล่นเพราะเพื่อนที่โรงเรียนเขาเล่นกันเขายังเล่นกันอยู่แล้วพอผมเล่นปุ๊บเพื่อนในห้องก็กลับมาเล่นกันหมดเลย แล้วคือตอนเนี้ย ผมว่า มันเริ่มมีคนเล่นเยอะขึ้นกับตรงนี้นี่แหละนะ เออแบบ เด็กในห้องผมก็น่าจะเป็นกลุ่มหลักๆแหละที่กลับมาเล่นนะ โอเคแล้วผมก็จะบอกว่า ตั้งแต่ผมเลิกเล่นไปเนี่ยตั้งแต่สิงหาปีสองพันสิบเก้าเลย ก็คือประมาณ สองปีเกือบสามปีได้แล้วนะ อีกไม่กี่เดือนอะอีกไม่กี่เดือนจะสามปีละ ก็คือตอนนั้นที่ผมเลิกเล่นไปอะผมจะบอกว่าฝีมือผมอะ มัน ยังไม่พอเว้ยคือ ผมถึง Diamond หนึ่งแล้วอะแต่ผมสอบขึ้นโนวาไม่ได้ แล้ววันนี้ครับผมกลับมา ผม comeback is real และกลับมาไต่ rank ทำลายสถิติตัวเองขึ้นถึงโนวาได้แล้ว และ ผม หมด passion ในการเล่นแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ ยอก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 ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น คือ ผมอะ <laughs> ผมยังไม่ได้หมด passion หรอกแต่ passion มันก็ น้อยลงจริงแหละในการเล่นเพราะว่า passion กลับมาคือกลับมาเพราะเพื่อนในห้องแล้วก็ อยากทำลายสถิติตัวเองให้ขึ้นโนวาได้เฉยๆ แล้วก็จริงๆอัดคลิปนี้ไปแล้วรอบนึงแหละ แล้วก็ไปกดเล่น พอกดปุ๊บ เกมค้าง ตอนผมขึ้นมาโนวาพอผมขึ้นมาโนวาตอนแรกอะ rank ผมก็โนวาวีแปดแปดแต้มนะแต่เกมมันค้างไงคือกดเข้าไปในเกมแล้วแล้วเกมมันค้าง แต้ม rank ลดไปสี่ลบสี่อะ <laughs> คือแบบโอ้ เฮ้ยทำไม เนี่ยฮะ โอเคไม่เป็นไร อ่ะ โอเคผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับก็คือ ตั้งแต่สร้าง ไอ ดี เก็บเวลจนมาถึงโนวาผมใช้เวลาไปทั้งหมด เก้าวันนะครับเริ่มตอน สิบวันศุกร์ที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์มาถึงวัน เสาร์เมื่อวาน วันที่สิบเก้า วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นใช้เวลาไปทั้งหมด เก้าวันนะครับนับรวมตั้งแต่สร้าง ไอ ดี เก็บเวลแล้วก็ไต่แรงขึ้นมาถึงโนวานะ แล้วก็มาสรุปให้ฟังโดยรวมนะคือ Snap Drift เนี่ย ยังสามารถใช้ได้นะครับแบบ หรือการ drift แบบ Double Boost ก็สามารถยังใช้ได้อยู่นะครับในการขึ้น rank Plat ขึ้น rank Diamond ใช้ได้นะครับถ้าคุณไม่พลาดจุดอื่น แล้วก็ ในส่วนของการขึ้น rank Nova แนะนำว่าถ้าใช้เป็น Advanced Drift อะจะขึ้นมาง่ายกว่านะครับ โดย Advanced Drift ยังไม่ต้องใช้เป็น Advanced Drift แบบใหม่ก็ได้นะครับ ใช้ Advanced Drift แบบเก่าที่กด drift กับกดเลี้ยวพร้อมกันสองครั้ง ยังไม่ต้องใช้แบบใหม่ก็ได้นะครับ แบบใหม่เนี่ยคือถึงจะเข้าโค้งเร็วกว่าก็จริง แต่ว่า เอ่อ ถึงไม่ได้ใช้ใน rank ในการไต่ rank ขึ้นโนวามันก็ยังได้ที่หนึ่งนะครับ เผลอๆบางตาได้ Dominator ด้วยซ้ำผมยังเคยได้นะ เออ แล้วก็ อ่า แบบใหม่นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะ แบบใหม่มันมีแบบที่เข้าโค้งเร็วกว่าแล้วนะครับ ใน Advanced Drift นะ ก็คือการกดเลี้ยวก่อนเพื่อเอารถด้านที่จะหันเข้าโค้งอะ เล็งให้ตรงกับหัวโค้ง แล้วก็พอเล็งตรงปุ๊บ กะระยะประมาณหนึ่ง กะระยะประมาณคันครึ่ง รถเรานะ คันครึ่ง แล้วก็กด drift แล้วก็พอ สี่สิบห้า องศาปุ๊บ กดปล่อย แล้วก็กดเลี้ยวด้านนั้นอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู พร้อมกับกดเลี้ยวอีกด้านอีกทิศทางหนึ่งนะ อันนี้รูปแบบใหม่นะครับ ก็คือขึ้น rank Nova ยังไม่ต้องใช้นะ ก็เดี๋ยว อันนี้ก็ตาแรกนะครับสำหรับ rank Nova เดี๋ยวผมจะมากดให้ทุกคนดูกันว่า เอ่อ มันจะตึงประมาณไหนนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน แบรนด์อะไรดี เล่นติดเล่นไม่เป็น <laughs> อ่ะ ด่านที่ได้เป็น Penguin Island นะครับผม แล้วก็รถที่ผมใช้นะครับ จะเป็น อ่า ใช้เป็นรถหลิงเทียนนะครับ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยมันแบบเหมือนเสียงเป็นจีนๆนะครับ ก็เป็นรถที่ได้จากการสอบใบขับขี่ระดับโปรหรือมืออาชีพนะครับ จำไม่ได้เหมือนกัน ระดับอันดับที่สามอะครับ อันดับที่สามหรือสี่นี่แหละ จำไม่ได้ แล้วก็ทำภารกิจให้ครบ ยี่สิบแปด ภารกิจนะครับ แล้วก็มาภารกิจมาวันละหนึ่งภารกิจเท่านั้นก็คือแบบใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนกว่าจะได้ถาวรนะครับ แต่ว่าก็ได้แบบแบบชั่วคราวมาก่อนนะครับ เอามาเล่นก่อนได้ แบบยังไม่ชั่วคราวนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะตึงหรือเปล่า แล้วก็มีคนใช้รถเหมือนผมเยอะอยู่นะ หนึ่งคน <laughs> โอเค ถือว่าเยอะแล้วล่ะ เพราะว่าปกติ เอ้า ฉันมาทำอะไรที่นี่เสียงเต็ม โอ้ยบูไปติด โอ้ อ๋อ โอ้ โอ้ยติดรอบเดียว โอ้ยรถไล่รถไล่ โอ้โหเอาแล้ว ตึงเพราะตัวเองนี่แหละ อึ๊บ ผมว่าตอนนี้น่าจะได้ที่สองนะครับที่หนึ่งน่าจะไม่ได้ แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ที่สามหรือเปล่า คุณพี่มาทำอะไรคะโอ้ ได้ที่สามหมดทุกคน เศร้าจุย อืมอืม ในโตไม่พอเขาดิ ในโตไม่พอที่สองนะครับก็ โอเค ถือว่า ตึงนะครับก็เอ่อเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกด่านเลยนะครับผม โอเคครับผมตามเมื่อกี้ก็ได้ที่สามแต่ว่าเป็นแรง ตาที่สองนะครับถ้ารวมกับตาที่ค้างของวันนะ อ๋อ Mermaid Island <laughs> ได้ผมเล่นมาเก้าวันผมยังไม่เคยเล่นด่านนี้เลย แต่ก็ตอนนั้นตอนที่ยังเล่นอยู่คือผมทันด่านนี้นะครับ แล้วก็ชอบเล่นด่านนี้อยู่ แต่จำลายวิ่งไม่ได้แล้วก็ไม่เคยจำด้วยด่านไหนก็ตามไม่เคยจำ <laughs> เอาจริงๆผมไม่เคยจำนะขึ้นมาโนวาได้ยังไม่ต้องจำลายวิ่งนะครับยังไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้น โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าตานี้จะตึงหรือเปล่าก็ ใช้รถคันเดิมนะครับขี้เกียจเปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้มีคันอื่นไหนเล่นด้วย เออแล้วน่าจะเจอตึงแล้วนะเพราะว่ารถที่แบบเขาขับก็รถเมตานะ โอ้โหเร่งเครื่องกันยับยับเลยครับพี่น้อง ขอเร่งบ้าง มาแล้วนะใครเน็ตไม่ดีเอ่ย มาเร็วเออนั่นแหละ สวยโลน Driving มันเป็นยังไงคะ โอ้เกือบชน อืมชน อืม สวย แตก เรียกประกันด่วนๆ โอ้ เลี้ยงบูทไม่ติด เออ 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 แม่ตี ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ด้วย สวย ผมกากก็อย่าว่ากันนะครับ อืม ดูรถที่เลือกมาก็น่าจะรู้แล้วว่าผมเอามากันมันชนนี่แหละ โอ้ย รถไล่ รถไล่ สแนปดิฟแบบชิวๆโอเคฮะ ก็ตอนนี้ที่หนึ่งนะ หนึ่งนาทีสี่แปดจุดสี่เก้า โอ้โห โอ้โห สามถ้วยเลยเหรอ เดี๋ยวมาดูกันว่าตานี้จะได้ อ่ะ ไม่ได้โดมิเนเตอร์ มีคนหนึ่งเข้าทัน โอเคฮะ ก็ได้ทีมโลโก้คนอื่นมา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เอ่อ ตอนนี้คลิป อืม สิบเอ็ดนาทีกว่า ก็ขอแบบว่า อ่ะ อันนี้ก็บวกมาอีกเจ็ดนะครับ ก็เป็นตามเมื่อกี้สี่ สี่อยู่ใช่ไหมตอนต้นคลิป แล้วก็บวกเจ็ดกับบวกเจ็ดมากลายเป็นบวกสิบสี่ ผลพอได้สิบสี่นะครับ ก็ได้ประมาณสิบนะครับ เพราะว่าตอนนั้นค้างลบสี่ไปตอนที่อัดคลิปรอบแรก ก็เอ่อขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมกันนะครับ มารับชมคลิปการ comeback ครั้งนี้ของผม ที่กลับมาหนูว่าขึ้นมาทำลายสถิติตัวเองได้ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ทุกคนที่ยังดูกันอยู่นะ ตั้งแต่ตอนนั้นที่ผมยังเล่นอยู่ แล้วก็มาถึงตอนนี้ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับ โอ้ พูดซ้ำหลายรอบเลย ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของผมต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย สำหรับวันนี้การ comeback ครั้งนี้ของผมขอจบลงแค่นี้ก่อน เพราะงั้น สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับ